สวัสดีค่ะทุกๆคน เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาไปชมที่ทำงานของฝนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทั้งบรรยากาศก่อนตอนที่โรงเรียนปิดแล้วก็โรงเรียนเปิดนะคะ นี่คือในครัวนะคะ อันนี้เป็นเตานะคะ เตาอบขนมปังอบอาหาร นี่คือใหญ่มาก นี่อบกันอย่างนี้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นที่ proof ทำขนมปัง แล้วก็อันนี้จะเป็นเครื่องทำขนมปัง อันนี้เครื่องตัดขนมปังห่อมาแล้วในเพื่อนที่ทำงาน อันนี้เครื่องทำคุกกี้ใหญ่มาก Yeah, I forgot. You can put underneath here, Jin, if you want. เครื่องทำคุกกี้ เครื่องปั่นขนมปัง ดูอุปกรณ์ของเรา Yeah. ทุกอย่างห่อหมดแล้วนะคะ อันนี้คือทำอาหาร
Oh, you guys not cover this?
Oh, we have to. Can you put in the
Small one?
Oh no, Jin, here, Jin, Jin. Can you tape for me? Bring it down.
Oh.
Just tape it. อันนี้จะเป็นหม้อต้มขนาดใหญ่นะคะทุกคน เราต้มเสร็จแล้วก็จะมีท่อมีสายพานต่อแพ็คเป็นถุง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเครื่องทำความเย็นนะคะ
เป็นโรงงานนะคะเหมือนโรงงานเล็กๆ เครื่องแพ็คอาหาร
<laughs> ทุกอย่างห่อหมดแล้วทำงานวันสุดท้ายแล้วหยุด3 เดือนนะคะ Can you put underneath over there this thing? Yeah, with the knife. ก็มาฟังตัวเองไงย้อนหลังเนี่ยฝนก็ชอบออกคำสั่งเหมือนกันนะเนี่ย แล้วเพื่อนก็น่ารักนะไม่ว่าอะไรก็ทำตามเราอย่างดีเลย
เครื่องล้างจานนะคะ
เครื่องล้างจานเครื่องนี้เครื่องใหญ่ เครื่องล้างจานใหญ่มากนี่โอเคทำงานวันสุดท้ายแล้วค่ะ
And it was shortly after that that they stopped even letting him come.
Make video. Yeah.
My beautiful, my beautiful friend. Hi.
He's gonna miss us. We're going mushroom picking this summer, hon.
Sure.
Yeah. I'm gonna come get you.
Can I make a video?
Yeah. I'm gonna put you on my four-wheeler, drive you out.
Okay.
I want to go too.
To clarify, she'll be on the four-wheeler.
I'll put her in the meat wagon.
มาดูนะคะทุกคน อันนี้เป็นพายนะคะ เพื่อนทำมาค่ะ วันสุดท้ายเราก็ทำนู่นทำนี่มารวมกันนะคะ อันนี้เป็นขนมน่าจะเป็นสังขยาไข่ฝนทำเองค่ะ นี่ดูว่าของกินเราเยอะขนาดไหนทุกคน จะถามนะคะว่าจะผอมเมื่อไหร่ เพราะว่าทุกคน enjoy มาก enjoy กับการทำงาน enjoy กับการกินมากเลยค่ะ ดูค่ะ โอ้โห อันนี้ขนมของเพื่อนคนปาเลสไตน์นะคะทุกคน เป็นขนมที่อร่อยมาก ถ้าไม่กลัวอ้วนนี่จะแบบจะให้เขาทำให้กินบ่อยๆเลย เดี๋ยวจะซื้อเลย <laughs> เดี๋ยวจะเหมาเลยค่ะ นี่ค่ะ เครื่องดื่มเราก็เยอะแยะค่ะ ดูเพื่อนๆ ถ่ายรูปถ่ายไอ้วิดีโอกันไว้ดูนะคะ เห็นไหม เครื่องดื่มเราก็เยอะแยะค่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารการกินค่ะ ที่นี่อุดมสมบูรณ์ เพื่อนๆทุกคนก็น่ารักนะคะ บอกเลยว่าน่ารักมาก ทุกคนมาเจอกันถูกที่ถูกเวลานะคะ ดูของกินดูทุกคน อือหือกะหล่ำอะไรกะหล่ำใส่ไข่อะไรใส่ไก่อร่อยมาก อันนี้ก็จะเป็นกุ้งของฝนนะคะ แล้วก็ไอ้ข้าวผัดเพื่อนชอบมากเลยค่ะข้าวผัดกุ้งฝนทำเองเราดูน้ำพริกเกลือของเราก็แบบเลิศมาก งงมากทุกคนชอบในน้ำพริกน้ำปลามากเลยค่ะ ฝรั่งคือแบบ <laughs> ยอมกินเผ็ดกว่าฝนดูทำเสร็จแล้วน่าอร่อยไหมทุกคนมันอร่อยจริงๆนะขนมใบของปาเลสไตน์เขาอะอร่อยมาก ชอบมากอยากให้เขาทำบ่อยๆ อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ อันนี้เป็นของฝนนะคะทำเสร็จแล้วตัดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงทุกคนพอดีในครัววันนี้นะคะ เราเปิดเพลงเสียงดังมาก ก็เลยต้องปิดเสียงเพลงนะคะ ตอนนี้เราก็มาชมกันนะคะ ว่าใครทำอะไรมาบ้างก็แบบเราก็ไม่รู้เนาะวันนี้คือทำมารวมกันนะทุกคนเราก็มาดูกันว่าอันไหนคืออะไรทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็จะดูกันนะคะ แต่ละคนก็ทำแบบอาหารทางบ้านของตัวเองนะคะ ก็จะมีหลายสัญชาติค่ะในเนี้ยมีครบหมดค่ะ แต่ว่าทุกคนสามารถอาหารทุกสัญชาติอร่อยนะคะ ทุกคนเขาก็มีอร่อยแบบเป็นเอกลักษณ์ของเขาอะเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะกินกันแล้วนะคะ What did you say?
My mouth is on fire because I ate like a whole forkful.
<laughs> Thai chili?
Should have just eaten one at a time.
Yeah.
Are you doing a video of me?
Yes. <laughs> You didn't even know it. <laughs> หลังจากที่โรงเรียนหยุดไป 3 เดือนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่เรากลับมาทำงานแล้วนะคะ ทุกคน นี่ก็จะเป็นกลุ่มเพื่อนๆที่ทำงานนะคะ แต่ละโรงเรียนนะคะ เราก็จะมารวมตัวกันนะคะ ที่นี่ก็คือมีประชุมค่ะ มีประชุมแล้วก็วันนี้ก็คือหลังจากที่เราประชุมงานกันเสร็จเนาะเขาก็จะมีให้ใครที่ไม่เคยขาดงานเลยทั้งปีของปีที่แล้วนะคะ ทุกคนก็จะมีสิทธิ์ได้ปาพายใส่กลุ่มหัวหน้าใหญ่ในออฟฟิศน่ะทุกคน ก็จะเป็นกิจกรรมที่ก็ตลกดีนะ มันก็เหมือนได้ปลดปล่อยนะทุกคน เพราะว่าแต่ละโรงเรียนเนี่ยก็จะมีผู้จัดการตามโรงเรียนต่างๆเนาะบางครั้งอ่ะคนมันขาดอ่ะทุกคนมันเหนื่อยนะทุกคน แต่ทุกคนก็ทำเต็มที่ มันก็เหมือนกับการappreciate เป็นการขอบคุณน่ะที่ให้ทำแบบเนี้ย จะได้ปลดปล่อยอะไรเงี้ยเออปาพายใส่เราเลยอยากทำอะไรก็ทำอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็คือหนึ่งในนั้นก็จะมีชื่อฝนนะคะ ทุกคนฝนก็ไม่เคยขาดงานเลย ก็จะมีชื่อฝนฝนก็มีสิทธิ์ได้ปาพายใส่พวกเขานะคะ แต่ว่าฝนสละสิทธิ์ให้เพื่อนค่ะ ให้เนี่ยผู้ชายอ้วนๆอ่ะ สละสิทธิ์ให้เขาเป็นคนปาแทนนะคะ เพราะว่าเขาตัวสูงแล้วเขาเป็นคนตลกดีอะทุกคน นี่นี่นี่ตลกมาก เขาเคยเป็นหัวหน้าเก่าฝนที่โรงพยาบาลค่ะ แล้วเขาย้ายมาทำงานที่โรงเรียน <laughs> เนี่ยค่ะ ทุกคนขำมากมันบอกว่าเรเขาชื่อเร เรฉันให้เธอมาปาพายใส่เขาไม่ใช่ให้เธอมากินนะมันคือมันก็ตลกดีอะทุกคน <laughs> แล้วหัวหน้าเขาก็บอกกินกินเลย กินต่อไปเรกินขำดี ดู สนุกนะ วันนี้สนุกมาก เนี่ยเป็นเหตุผลที่ฝนให้เขาเป็นคนในปาแทนฝนนะทุกคนเนี่ยเขาตลกมาก อันนี้คือเป็นสิทธิ์ของฝนนะคะ ทุกคนก็จะมารวมกันเสร็จแล้วเราก็จะกลับไปทำงานนะคะ <laughs> ดูความเรทำคือในวันงานเนี่ยมันดูมันตลกจริง ๆ นะทุกคน ผมไม่กล้าปาใส่พวกเขาอ่ะ <laughs> สงสาร โอเคค่ะ Good job, Ray.
Let her do it, yeah. Okay. Hang on a second. Okay.
I feel like I'm doing a mud mask.
You can see me? Vaguely. I can see the pot. Oh my God! Wow!
You see me?
Amy, what have you done to her?
วันนี้ผมโชคดีมากเลยทุกคน ในที่ประชุมนะเขาจะมีไอจับฉลากกันอะจะมีของรางวัลดูฝนได้ cooler แบบแบรนด์นี้อย่างดีเลยนะคะ เนี่ยใบนี้ประมาณ 300 ดอลหรือว่าหมื่นกว่าบาทนะคะ ดูโอ้โห นี่ไว้ไป camping ไว้ไปตกปลาใส่อาหาร cooler แบบแต่แบรนด์ดีเลยทุกคนที่เห็นแล้วแบบฝนแบรนด์นี้แพงมาก นี่ค่ะ ใบใหญ่ด้วยนะ โคตรโชคดีเลยค่ะ วันนี้ประชุมวันนี้ เย้สำหรับที่ทำงานให้มานะคะ สวยงาม และนี่ก็จะเป็นไอ้ crab apple เขาเรียกอะไร apple แคระเหรอ มันก็อยู่ใกล้ๆกับไอ้ที่ประชุมนะคะทุกคนผมก็ไปกับไอ้เจสสิก้านะคะ ไปแล้วเขาด้วยความที่เขาตัวสูงให้เขาเป็นคนเก็บให้อ่ะทุกคน แล้วฝนก็กางถุงอ่ะได้เยอะเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในงานที่ฝนทำนะคะงานของฝนนี่จะมีอยู่3แผนกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกแผนกหนึ่งนะคะ ก็คือเปิดกระป๋องผลไม้ทุกคนเห็นไหมเต็มไม่รู้กี่รสนะบางวันก็สองรสนะดูต้องล้างต้องเช็ดทำความสะอาด sanitize ก่อนนะคะ ค่อยได้มาเปิดอย่างเงี้ย คนถ่ายวิดีโอก็จะเป็นเจสสิก้านะคะ นี่ทุกคน ตัวนิดเดียวแต่ทำดูงานถามว่าหนักไหมก็หนักแต่ก็ทำได้ค่ะ นี่แหละค่ะ คือชีวิตจริงของคนเมืองนอกนะคะ มันไม่ได้ได้อะไรมาง่าย ๆนะคะ พอช่วงพักเบรกก็ไปเก็บเห็ดกับเจสสิก้านะคะ มีสองเจสค่ะ ก็ไปเก็บเห็ดกันตลกมาก เก็บเห็ดได้เยอะมาก ข้างที่ทำงานเลยค่ะ เดินไม่ถึง10ก้าวค่ะ เก็บเห็ดเสร็จแล้ว เห็ดที่ฝนได้มาเยอะๆฝนก็เอาไปแบ่งไปทำกับข้าวให้พวกเขากินนะคะ ทุกคน นี่ค่ะทุกคนเห็ดผึ้งขาลาย พอเราลวกเสร็จนะคะ ก็จะได้แค่นี้ค่ะ4ถุงถังหนึ่งนะคะ เดี๋ยวผมจะเอาไปแจกเพื่อนคนละถุงคนละถุงที่ทำงานค่ะ เพราะว่าทุกคนกินเหมือนกันหมดเลย ที่ทำงานตรงเนี้ยชอบกินเห็ดกันค่ะ ก็เลยโอเค อันเนี้ยเราจะไปแบ่ง แล้วเดี๋ยวอันนี้ให้ฝนจะทำที่ทำงานให้ทุกคนได้ลองชิม เพราะมันเป็นเห็ดรวมค่ะ จะได้รู้ว่าใครกินเห็ดอันไหนได้ไม่ได้ แต่อันนี้เราเป็นทำเห็ดชนิดเดียวไปก่อนนะคะ เพราะว่าคนไหนจะได้รู้ว่าแพ้ไม่แพ้เห็ดอะไรไง แต่ก็เลยทำเป็นชนิดเดียวไป โอเคค่ะ นี่ทุกคน อันนี้ก็เห็ดสด จะเอาไปให้เพื่อนดู เขาจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะคะ ไม่ได้ตัดค่ะ มีหลายชนิดอยู่ แล้วก็เนี่ยค่ะ ถุงเนี่ยค่ะ ที่เห็นใหญ่ๆ นี่ไม่ใช่ขยะนะคะ ผักค่ะ ดูความพะรุงพะรังของฝนนะคะ ขนไปให้เพื่อนค่ะ ไปแจกค่ะ เก็บเห็ดเยอะๆ เอาไปทำอะไร นี่แหละค่ะ ทำกับข้าวแบ่งปันเพื่อนๆ ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย